อย่างที่บอกแหละครับก็อยากจะบอกว่า อยากก็สถานการณ์แบบนี้มันเราไม่อยากให้มัน สุ่มเสี่ยงไงอยากให้มันดีๆคือแต่งงานอ่ะมันก็ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเนาะ
ค่ะ
เราก็อยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับที่วันนี้สนใจเรื่องของหนูนะครับก็อยากจะ ขอถือโอกาสตรงนี้บอกกับทุกท่านนะครับว่าหนูอาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่า อะไรที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันก็อย่างที่บอกว่าสถานการณ์โควิดมันก็ มันยังไม่คลี่คลายไม่ใช่ว่าหนูเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวไม่แต่งเดี๋ยวแต่งไม่แต่งแต่งครับแล้วก็แต่งกับคนเดิมครับแต่ว่าตอนนี้ ก็อย่างที่บอกว่ามันยังแต่งงานไม่ได้นะครับยังจัดงานอะไรไม่ได้แล้วยิ่งสภาวะตอนนี้มันมาอีกระลอกหนึ่งแล้ว คาดว่าน่าจะรุนแรงกว่าทุกครั้ง
ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับทุกคนที่ ให้การสนใจเบอร์หนูเพิ่งกินส้มตำมาแล้วเผ็ด ใช่ครับก็ อยากให้มันคลี่คลายดีๆครับแล้วก็ค่อยคิดหาหนทางอะไรกันเพราะตอนนี้ตอนแรกพี่ณวัฒน์เนี่ยเป็นแม่งาน
ค่ะ
เขาเตรียมจัด organize อะไรเงี้ยเราก็คุยกับเขาแล้วว่าสถานที่ คนมากี่คน500 ถึง 600ที่ไหนอะไรยังไงธีมเป็นงานอะไรแล้วก็
ค่ะ
มีร้านอาหารเราก็ติดต่อ บ้างแล้วบางส่วนแต่นี้ก็มาคุยกับน้องกวางแล้วก็ ต้อง ขออนุญาตบอกตรงนี้ว่า หนูอาจจะเลื่อนไปก่อนแล้วถ้ามี คือมันคลี่คลายเมื่อไหร่ ถ้าจะแต่งงานหนูจะบอกอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้คุยกันได้กี่วันแล้วพี่โกกับน้องกวาง
ก็ ตอนแรกก็ คุยกันได้หลายวันแล้วเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับว่าเราจะจัดที่ไหน กี่คน แขกเชิญใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ เรา list รายชื่ออะไรเงี้ยก็คุยกันแล้ว แต่พอมาเจอแบบนี้อีกระลอกหนึ่งเราก็ไม่กล้าเสี่ยงพูดตรงๆว่าไม่กล้าเสี่ยงนะครับก็เลยขออนุญาต บอกพี่ๆสื่อมวลชนตรงนี้นะครับฝาก บอกไปก่อนว่า หนูไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะครับไม่ใช่ว่าเดี๋ยวจะแต่งเดี๋ยวไม่แต่งเดี๋ยวจะแต่งเดี๋ยวไม่แต่งคือไม่ได้อยากเลื่อนหรอกครับแต่ว่า งานแต่งงานของเราครั้งหนึ่งในชีวิต ครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องกวางในชีวิตของเราเราก็อยากให้มันไม่มีอะไรตะขิดตะขวงใจแล้วก็ อยากให้มันผ่านไปได้โดยราบรื่น
อย่างตัวน้องกวางเขาเครียดไหมคะเขาเข้าใจไหม
คือก็อยากจะบอกฝากบอกตรงนี้ไปทางยังครอบครัวของน้องกวางด้วยไม่ว่าจะเป็นญาติญาติหรือว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่หรือพี่น้องนะครับว่า ไม่อยากให้เครียดนะครับไม่ใช่ว่าหนูเดี๋ยวจะแต่งเดี๋ยวไม่แต่งเดี๋ยวจะแต่งเดี๋ยวไม่แต่งคือไม่ใช่ว่าจะแต่งโอ้ย ไม่ใช่ว่าไม่แต่งเพราะไม่อยากแต่งนะครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับที่หนูไม่แต่งเพราะว่าสถานการณ์ แบบนี้สถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เราก็ อยากทำให้มันดีอะครับ
อยากจะมีแต่งภายในก่อนไหมอะไรแบบนี้ให้ผู้ใหญ่ได้แบบสบายใจอะไรแบบนี้ไหม
แต่งภายในเหรอครับ คงไม่หรอกครับถ้าไม่งั้นหนูก็คงจะบอกไป เหมือนกับจับมือผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาคุณแม่เขาหรือไปหาโกเขานะฮะ ก็ไปคุยกันว่า จะเอายังไงนะฮะก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งคือแต่ไอ้เรื่องแต่งภายในมันไม่ได้เป็นไม่ได้คือไม่ได้มีปัญหาเข้าใจไหมฮะคือมันไม่มีปัญหาว่า เอ้ยเราต้องรีบแต่งหรือต้องรีบทำนู่นทำนี่แต่ว่าอยากจะบอกว่า หนูนะครับไม่ใช่ว่า กลับกรอกเหมือนเด็กเลี้ยงแกะว่าเดี๋ยวจะแต่งไม่แต่งแต่งไม่แต่งคืออยากจะบอกว่าทุกๆอย่างทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โควิดมันเป็นอย่างนี้เราจัดงานไม่ได้ แล้วยิ่งมาแพร่กระจายแบบนี้ด้วยหนูก็เลย วิตกกังวลว่า วันหนึ่งถ้ามีคน ติดโควิดจากงานแต่งโก๊ะตี๋ หนูพูดได้คำเดียวว่าบรรลัยครับ
มีอะไรที่เราเตรียมไว้แล้วบ้างแล้วมันก็กระทบกับสิ่งที่เราเตรียมเอาไว้
คงจะเป็นทางฝั่งพี่ณวัฒน์นะครับเพราะพี่ณวัฒน์เป็นแม่งานจัดงานให้นะครับแล้วก็ทางผู้หลักผู้ใหญ่แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายครับไม่ได้กระทบอะไรมากมายครับก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปหน่อยนะครับว่าตอนนี้หนูขออนุญาตเลื่อนไปก่อนนะครับแล้วถ้าจะแต่งงานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกเนิ่นๆครับ
มันจะมีแบบผูกข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
เรื่องผูกข้อไม้ข้อมือหนูว่าไม่ซีเรียสเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขาก็รักและเมตตาหนูนะครับแล้ว ฝั่งพ่อแม่ของหนูก็โอเคครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ มา
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ